สี่ นางเอกหินแกรนิตถูกทุบให้เป็นเพชร นักแสดงแต่ละคนกว่าจะปักหมุดเป็นนักแสดงคุณภาพเป็นที่ยอมรับไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ละคนค่อยๆสะสมประสบการณ์เพื่อพัฒนาฝีมืออย่างหนัก เพราะหากไม่ดีก็จะโดนสวดยับทันที เล่นแข็งดังหินผา แต่หยุดก่อนพวกเธอเหล่านี้ไม่ใช่แล้วจ้า เพราะเล่นดีขึ้นจนได้รับคำชมมีใครกันบ้างไปดูกันเลย เริ่มต้นคนแรก ริชชี่อรเนศ เธอโดนแอนตี้อย่างหนักหน่วงถึงฝีมือการแสดงที่ไม่เข้าตา ตั้งแต่เรื่องคู่กรรม แต่ล่าสุดเล่นดีขึ้นอย่างมาก ไม่จริงตรงไหนเอาปากกามาวง ไปดูซะ ซ่อนเงารัก ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ และสิเนหาสารี ต่อกันที่มารีเบรินเนอร์ ประเดิมผลงานจากดินแดนวิกสาม สามหนุ่มเนื้อทอง ก่อนตัดสินใจมาเติบโตในรั้วบ้านใหม่ช่องวัน สามสิบเอ็ด จากวันนั้นถึงวันนี้ระดับการแสดงของมารี up level อย่างเห็นได้ชัด พิษรักรอยอดีต น้ำตาสั่งได้เล่นดีจริงๆ อยู่กันต่อกับนางเอกช่องวัน เพลงขวัญนัตยา ดาวรุ่งดวงใหม่ที่มีผลงานออกมาตลอด และต้องยอมรับว่าละครเรื่องแรก ดอกแก้วกาหลง ยังไม่ถูกจริตคนดูสักเท่าไหร่ แต่เสียงติได้แปลเปลี่ยนเป็นความพยายาม เมื่อเธอพัฒนาฝีมือดีขึ้นมาก ล่าสุดไม่ธรรมดา ยืนหนึ่งประกบคู่ต่อธนภพแล้ว ปิดท้ายนางเอกวิกหมอชิต ปูเป้เกศรินทร์ แจ้งเกิดกับละครพื้นบ้าน ก่อนที่จะถูกคว้าตัวจับปลุกปั้นเป็นนางเอกของสถานี และฝีมือก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจที่จะเห็นปูเป้มีละครจุกๆ รอออนแอร์สามเรื่อง